สบายดีสัญญงกับจัดไปตามคำขอเอฟซีขอมาเนาะอือสัญญงเห็ดกระเทียมเขียวมอระกดตดงนึ่วกระเทียมหวานอือส่วนนาตาหนำตาลเหลืองอันจะเป็นนาหนีเนาะอือผวงปิ้งถางไกภาษาจีนเขาจะเอามัานา,น,า,าน้ำตาลเหลืองน้ำตาลก่อนชีเหลืองขนาดเนาะอือถาไปสอกสืตราดจีนกัชีสอกประมาณนี้ละอือไปถามเขา,ามีผววงปิ้งถางหรอ่ น้ำตาลก่อนสีเหลืองประมาณนี้เนาะเออเรือ rock candy ไง rock candy นี่ก็ได้เออ,อบางทีสัญญางอ่านบุทึกก็ฮักไปอ่านเอาเองก็ได้อะไปหาสื่อเอาก็ได้เนาะแล้วน้ำตาลอ้อยแบบบานเหาก็ได้รลอว่ายาเขามันเป็นดีก็ลองเบิ้งองตัวเลือดจะเป็นดีกอนก็เอาตัวน,นั่นก็ลองเบิ้งเห็ดเห็ดหลายเถื่อไปเบิงนะ้งเนาะแต่สำหรับสัญญางส้นไอเลือก,ก็ได้คือกันก็แสบคือกันแต่ว่า บางเถื่อนี่ตันนี่อาจจะสีสันงามก่านตันนี่อาจจะเขียวเข้มงามก่อนมันจะเป็นนา่านนาแต่ห้าเฮ็ดกินนท่าวไร้เฮ็ดข้ายกะรสชาตรมันเสียบท่ากระดแล้วอ่าก็จะประมาณนี่แหละพี่นอนะ้องเนาะลองเฮ็ดเบิงพี่น้องเด้อห้เาเกระโ s o ก,กระเทียมมาเอากระเทียมจีนเด้อพี่นอ้องอม,มันจังหัวเยอะกีบเยอะมันจังงามเนาะอวซุ่วอยู่ก็จะมาแกะอกแลก้วนกะ็เซน่ามือมันอ้อนมันจังปอกง่ายพี่น้องประมาณนี่แหละหลังจากนี่ห้าก็ หัวตัดตีนมันอืมตัดออกสองส่วนตัดประมาณนี่แหละพี่น้องตัดเพื่อเหรอมันซึมเข่าดีเนอะมันก็จะจะงามมันจะซึมถั่วถึงมาสันส้นซะขณะเ้าตัดแต่ทางเด้อทางนึงน่ะส่นทางนี้แหละย่างขาวส่วนทางนี้แหละซึมง่ายมันเป็นแบบนั้นแสนังทดลองมาแล้วเนาะส่วนที่เ้าตัดออกมันยังดียังสะอาดหันมันโบเปื่อนบนเนาฮะนะ เราก็เอาไว้ไปต่แล้วก็ไปจืนไปถอดเฮ็ดอาหารหเ่าวอะไรอืมมันก็นตัดอกก็ถือว่าหลยเติบเด้สิหรายมันเด้เนาะหลังจากนั้นก็ไปล่างพี่น้องเพราะมันยังมีอันเป็นขาวขาวเมือกเมือกติดอยู่หนะฮะก็ต้องมันล่างน้อยนึงเห้มันสะอาดน่อยนึงหลังจากนั้นเรา,า,า,าก็เอาขืนมาปะไว้ปะไว้เหรอมันแห้งเออถ้าว่าเจอห้อวหนนะ้าทาบอะไรก็เอาแนเกียนเรือผ่าสะอาดถันมาซับซับหน่มที่ติดนั่นเห้มันแห้งมืด สั้นซะห้าบุญยาก็มันเกิดเชื้อราหนะเนาะเ้าอยาก็มันเปลี่ยนดีงามใสหนะอืมเขาก็จำจำคฮ้มันแหงประมาณนี้หลังจากนั้นเ้าก็เอาขวดแกว้วสัญญาแนะนำเฮ้เอาขวดแก้วเลยเฮัยจะดีที่สุดมันจังบกกัดขันเอาขวดยางกวดเล็กอันอื่นเป็นบุได้เนอพี่น้องสัญญาก็จะเสื้อน้ำอ้อยอันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยเด้อพี่น้องอันมันก็จะเป็นสีน้ำสีดำหน่อยนึ่งหันแหละส่วนเกลือน,น,นั่นก็เสื้อตามเจอมาก ถ้ายาคเฮวานหลายเฮาตองซอ้อหลายแล้วเราก็ซอ้อน้ำส้มสสู้อืมน้ำส้มสสู้จะเป็นน้ำส้มสสูู้เข่าด้วยพี่น้องอืมคนไทยอื่นน้ำชม่มยชูชข้าวเออขาว่าประมาณนี้แลลวก็ซื้อให้มันท่วมโลดแล้วก็อัดเมียนส่วนอันนี้แมนหวานน้ำตากลกรวดนะคนไทยเอื่นน้ำตากลกรวดแล้วก็ื้อมากหลายซื้อหลาย ถ้ามากหวานเฮาต้องเน้นไปทางน้าตาล้ามากเข้มเฮาต้องเน้นเกลือเสริมมันเข็มอ่าเป็นเน,น,น,นื้นาเนื้แล้วแต่เฮาเฮาจีเฮาจีเอียงไปทางเรือรสศาสตร์มันเฮาต้องเน้นตัว้นานลงซื้อก็ไม่ได้ท่านนี้ล่ะก็ปิดเมียนพี่นองอืมบดยุงได้ยากเนาะถ้ทาทานเลยอยากต้มก็ได้แต่สัญญนยังบดต้มซาจยังเฮ็ดวิธีง่ายงแล้วมันก็แซบดีแล้วมันก็บดยุงยากเออมาตุมให้มันยากอีกแล้วมันเปื่อยลงเองเห็นบบกสองมือมันเขียวซ้ำหนี่พี่นงสองมือ ก็ประมาณนี้แล้วอันนี้กะหามือเออหามือนี่อันนี้สัญญาณตัด